ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันดีเคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Etheria Restart นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตัวละครใหม่ทั้ง 2 ตัวนะครับที่เพิ่งมีการอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าคลิปนี้เราจะเปิดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 169,000 เพชรเนาะบวกกับอีกประมาณ 160 ใบกาชารวมๆกันเนี่ยมันก็จะตีเป็นมูลค่าก็ประมาณ 190,000 เพชรแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละคร 2 ตัวปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวธาตุสีแดงใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวธาตุสีเขียวนะครับซึ่งตัวละครนี้มันจะเป็นสาย Counter Attack ซึ่งน่าจะเป็นทีมถึก ตัวนี้จะเป็นในส่วนตัวของตัวละครที่สามารถตายแล้วเกิดใหม่เป็นอมตะได้ซึ่งมันทำให้ผมคิดถึงตัวละครเทโอเลยในตัวของSeven Knights นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาเปิดจากตัวละครนี้ก่อนเลยละกันนะครับเนาะมาดูซิว่าเราจะได้ครบเนี่ยมันต้องใช้กี่เพชรเพราะว่าหลักๆเราต้องการให้มันได้ประมาณ6ตัวละคร1ตัวใช่ไหมแล้วก็อีก5ตัวซ้ำเนาะ คือสังเกตว่าเขาเหมือนเป็นทูตสวรรค์ทั้ง2ตัวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ rate up นะครับ ดู rate ก่อนอ่ะ rate อันนี้ 1% ตัวนี้ rate 1% โอเคแล้วก็ตู้ธรรมดาเนี่ยมี rate ของตัวละครเขาไหม มีนะมีแสดงว่าตู้ธรรมดาเนี่ยก็คือมี rate ตัวละครใหม่เข้ามาเลยเว้ย นี่ไง แสดงว่าถ้าใครไม่ได้ติดใจอะไรอยากได้ตัวละครแสงมืดตัวอื่นนะแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีไอ้ตู้พวกเนี้ยมันการันตี rate ที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวนี้เลยใช่ไหมอ่ะก็ให้เราเปิดหาเพราะว่ามันการันตีแบบตัวนี้เลยเท่านั้นนะครับ นะแต่ว่าบางทีอ่ะถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าเปิดตู้ rate ธรรมดาก็ได้เพราะว่าบางทีเราอยากได้ตัวอื่นที่เป็นแสงมืดอ่ะมันก็จะหลุด rate มาพอสมควรซึ่งตัวออกง่ายสุดแม่งแมสซีอาร์ตเนี่ยออกง่ายสุดเลยแต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกคือเราจะมาเปิดเอาตัวนี้เลยเอาให้มันแบบว่าตันไปเลยแล้วกันมาการันตี80โลครับดูง่ายๆสีทองขึ้นมาคือได้ สีม่วงก็เกลือนะครับ โอเคอันนี้ได้ตัวซ้ำนะครับ กดติ๊กมาฟึบเรียบร้อย easy เลยครับ มาดูง่ายๆเลยเกมนี้ อันนี้20แล้ว โอ้ย เต็มคาราเบล เฮ้ย rate มึงเอาเรื่องเนี่ย40โอ้ my god อุ้ย อ๋อขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเหมือนผมจะลืม เพิ่มเสียงไหมทำไมมันดูแบบค่อยๆแปลกๆ ทำไมมัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงวะ โอเค น่าจะดีขึ้นมาแล้ว โอเค ผมเพิ่งหันไปเห็นนะครับว่ามันไม่มีเสียงอันนี้60ครับ
執行官を呼ぶとは見上げた度胸。
มา โอเคการันตีอันนี้60นะตัวแรก60โล โอเคการันตี80ได้ออกที่60ก็ ใช้ได้อยู่มั้ง ก็แย่แล้วนะครับถือว่าเกลืออยู่นะ โชคดีต้องประมาณ 30-40 โลอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่
おいらの名前。
30 โลโอเคเรียบร้อย เต็มคาราเบลไปดิ
執行
มา เฮ้ย 2 ตัว
官を呼ぶとは見上げた度胸。
what โอเคเฮ้ย late game นี้คือผมเห็นออก2ตัวซ้ำเนี่ยบ่อยอยู่นะ โอเคอันนี้เราได้3ตัวแล้ว อ๋อผ่านไป100โลนะออก3ตัวถือว่าไม่ได้แย่ครับโชคดีที่มันออก2ตัวทีเดียวเลย อ่ะ20นะครับ โอเค60 60อันนี้โลที่60นะ ส่วนใหญ่จะออกโล60โอ้โหเค็มปรี เลยวะเนี่ยพี่ชายอ่ะกดถ้าเป็นตัวละครแบบธาตุธรรมดานะครับมันจะใช้ประมาณ 1,000 เพชรแต่ว่าถ้าเป็นแสงมืดเนี่ยตู้มันจะเป็น 3,000 เพชรซึ่งถ้าถามผมนะถ้าเป็นตู้ใหม่ออกที่มันเป็นตัวของ แสงมืดอะผมว่าไปเปิดตู้ธรรมดาง่ายกว่าเพราะว่าตู้ธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสออกเลทพวกตัวแสงมืดด้วยแถมเรายังมีโอกาสได้ตัวอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้กะว่าจะเอาตัวนั้นตันเลยอะผมแนะนำว่าไปเปิดตู้ธรรมดาดีกว่าถ้าเป็นแสงมืดโอเค
執行官を呼ぶとは見上げた度胸。
80 พอดีตอนแรก60 กับอีก20นะครับก็80รอบนี้เกลือหน่อย
いいだ。
โอเค โหอันนี้10รอบนะ อีก2ตัวนะครับตันเลย อันนี้เท่าไหร่แล้ววะ อันนี้50 60แล้วปะ โอ้โหอย่าบอกว่าการันตีโอ้โหน่าจะการันตีแน่เลย80คือมันไม่มีบอกด้วยเนาะว่า อุ้ย ว่าตอนนี้เราเปิดกาชาไปกี่ครั้งแล้วมีบอกปะไม่มีครับเขียนบอกไว้แค่แบบการันตี80อ่ะน่าจะการันตีอันนี้น่าจะ80โอเค
執行官を
อันนี้น่าจะขาดอีก1ตัวตันนะ
第一回、
ตัวใหม่ตัวใหม่
恩は恩で返す。
นี่ครับ
近づきすぎだ。そういうのはやめろ。
โอเค ขาดอีก1ตัวนะครับ ตันเลย จะได้ทำทีมเคาน์เตอร์ คือค่อนข้างหล่อเท่อยู่มาเป็นทูตสวรรค์เลยอีกตัวเดียวแม่งถ้าออก2ตัวนะกูฮาเลยนะ มาแบบ double นี่คือรู้เรื่องเลย20 30นะครับ
執行か。
โอ้โหโอเคอันนี้ไม่เกลือ นะถ้ามาประมาณ30อย่างเงี้ยโอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้เอาเรื่องอยู่ มาตัวแรกคอมพีสไปแล้วนะครับ
第2 回。暴力は暴力で止める。
5 ดาวตันเลย
近づきすぎだ。
ตอนนี้อย่างน้อยคือ status ได้ทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาแล้ว
そういうのはやめろ。
โอเซเรียกได้ว่ารู้เรื่องหลักๆก็จะได้โจมตีพื้นฐานนะครับ พลังป้องกันพื้นฐานพลังชีวิตพื้นฐาน 10% ใช่ไหมแล้วก็จะได้ cri rate 8% แล้วก็ โอกาสติดสถานะผิดปกติ 12 เปอร์แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวติดสถานะคล้ายๆกับตัวปืนนะแล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำได้ 10% และลด damage ที่ได้รับ 10% เหมือนทุกตัวในเกมเลยนะครับก็คือสร้าง damage เพิ่มขึ้นลด damage ที่ได้รับคล้ายๆกับตัวปืนเลย
好奇心は控えろ。
ตัวปืนก็คืออย่างที่บอกนะครับว่ามีตัวของตัวนี้เหมือนกันโอกาสติดสถานะผิดปกติ
知るべきじゃないことに首は突っ込む。
12% แสดงว่าตัวนี้ต้องมี skill เป็น debuff ซะส่วนใหญ่แน่เลย
雑談はせん。時間の無駄だ。
นะคิดว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาก่อนอีกตัวหนึ่งนะเอาอีกตัวให้มันตันดูดิ
どうやる。
เริ่มต้นที่ประมาณ 155,000 เพชรนะครับ โอ้ตัวใหม่รอบนี้คือสวยๆทั้งนั้นนะ ถ้าใครอยากได้ตันก็มาจัดได้เพราะว่ามันง่ายกว่า ปกตินะครับ อย่างน้อยมันง่ายกว่าปกติตัวละครใหม่มามีตู้เลทไง มาเดี๋ยวผมจะเปิดไปเรื่อยๆเลยกว่าจะได้ครบ6ตัวนะ เราไปประมาณ 5,000 เพชรและเงียบเลย
俺は店長。
6,000 กูว่าการันตีแน่เลย เค็มปีเลยว่ะ ของแท้
私。
เรียบร้อยนะครับการันตีซึ่งเป็นแบบเป็นทีมเดียวกันนะเป็นทีมงูนะครับเกมนี้เราสามารถอ่านเนื้อเรื่องได้ด้วยนะ เนื้อเรื่อง story ในตัวของแบบตัวของเขาเองอะว่าเฮ้ยตัวนี้เกลียดตัวนั้นตัวนั้นเกลียดตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้แมสซีอาร์ตนี่คือมีแต่คนเกลียดนะ มีแต่คนเกลียดมันเลยอะ เนื้อเรื่องของทีมนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปอ่านดูอีกทีนะครับ โอ้ยน้องแม่งเกลือแปลกๆว่ะเฮ้ยตัวเนี้ย
私は。
โอเค น่าจะก่อนการันตีอยู่นะ คือมันไม่มีกดพึบกดพึบกดพึบไปเลยวะ มันต้องกลับไปหน้านั้นตลอดเลย กันเรากดพลาดวะเนี่ย
私はドロシーです。
โอเค ได้ S R ขึ้นมาปุ๊บผมนึกว่าได้ S R เอาวันนี้การันตีแน่เลยว่ะโอ้เต็มข้อเลยดิ โอ้ยอันนี้ตัวที่3เฮ้ย เกินไปปะเนี่ย โอ้
私は。
การันตีครับ เหลือจะเชื่อ คือเพชรเกม Ethereal นี่คือเอามาซื้อแบบพลังงานวันละ1,000อ่ะพอแล้ว แค่นั้นแหละ โอ้โห น้องแม่งเกลือเอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยอุ้ย
風紀委員。
ชี้
想定通り出会えたな。
อาเคมาเวลน่าจะตันแล้ววะ
おいらの。
อู้เค็มแบบ
私は
เค็มสุดอะ Holy crap โอ้โห เราได้ไอตัวผู้ชายมานี่คือแป๊บเดียวเองนะ160ใบกับเพชรเหลืออีกประมาณ15,500 ใช่ไหม น้องนี่คือซัดเละเลยว่ะ แม่งการันตี80ทุกครั้งไม่ไหวอะน้อง อู้น้องเชี่ยเงียบเลย
私は。
โอ้โหไม่ออก2ด้วยชิบหายละ เดี๋ยวข
第2回
อไปดูน้องก่อนแป๊บนึง
合
私は
น้องน่าจะได้ประมาณ
兄さんの命令しか聞かない。
โอเค อีกตัวครับ โอเคตอนแรกผมนึกว่าขาด2โชคดีแล้วที่มาดูขาดอีก1ตัวสุดท้าย โอ้โห น้องแม่งเกลือแบบเค็มปีเลยว่ะ เฮ้ยมึงออกก่อนหน่อยก็ได้นะ ออกก่อนการันตีให้กูสักนิดนึงก็ได้
私は。
โอเคก่อนการันตีอันนี้โลที่40นะครับตอนนี้เรามีเพชรเหลือประมาณ 11,400 ใช่ไหมไอ้114,000 แสดงว่าหลักๆเลยเนี่ย เราเปิดตัวน้องเนี้ยไปประมาณ 41,000 เพชร ก็เท่ากับประมาณ 410 ใบกาชา ตัวนี้เสียไปประมาณน่าจะประมาณ 200 กว่าๆเองมั้งก็ครบแล้ว สรุปคือตัวเนี้ยดวงดีตัวเนี้ยดวงเกลือนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้หมดไป คือมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะนอกจากเปิดกาชาเกมนี้นะครับ
第2 回。
เพราะว่าซื้อพลังงานได้วันละ1,000เพชรเอง
力があるからこそ自
เนาะก็หลักๆ เปิดกาชาก็ตามนี้แหละ
雑談はせん。
私は
นะครับ ถือว่าดวงดีตัวแรกดวงเกลือตัวสุดท้ายอยู่นะครับ
兄さんの命令しか聞かない。
แล้วก็เรียกได้ว่าตัวนี้มี Counter Attack ใช่ไหมตัวนี้มี
近づきすぎだ。そういうのはやめ。
残酷って何？
ตายแล้วเป็นอมตะนะเหมือนเทโอเลยก็เดี๋ยวลองมาทำทีม
道を塞ぐ。
ถึกทีม speed ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวันที่ 25 มิถุนายนนี้อีกประมาณ 11 วันเนี่ย เหมือนมันจะมีเกมอีกเกมหนึ่งเป็น Marvel Magic ใช่ไหม ซึ่งตัวนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นอยู่แต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ว่ามันเปิดแบบเป็น global ทีเดียวเลย เพราะฉะนั้นอาจจะมีอัปเดตภาษาไทยมาภายหลังก็เป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนเขาจะทดสอบประมาณ 2 รอบ แต่ผมเคยทดสอบแล้ว มันภาพยังไม่ smooth เท่าไหร่ตอนที่ผมทดสอบ แล้วก็ lag ๆผมก็เลยไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าตอนนั้นลองเล่นดูแล้วยังไม่โอเคนะครับ อาจจะต้องรอที่มันมีเวอร์ชัน Client ของ PC มาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ